สวัสดีครับ วันนี้พระเครื่องนศึกนำเสนอ พิมพ์ พระสมเด็จบางพรมพิมพ์อกคุด องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับค่อนข้างจะหาดูได้ยากนะครับเป็นพิมพ์ที่เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับที่ออกเป็น ในรูปแบบของอกคุดเศียรบาทนะครับดูมือดูเท้าดูฐาน คือเป็นพิมพ์พิเศษจริงๆนะครับไม่ค่อยได้พบเจอง่ายๆครับนะครับให้ดูง่ายๆครับเนี่ยครับ อ่าตรงนี้จุดเด่นๆของเขาเลยครับนะครับชี้ให้ดูนะครับ นี่เลย คมกริบเลยไหมครับ นี่ครับฐานครับมันเป็นพิมพ์อีกหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นหนึ่งแม่พิมพ์ที่เป็น บางพรมในพิมพ์อกคุดนะครับในการแกะแม่พิมพ์ดูด้านหลังครับ ภาพนี้ดูง่ายครับดูคราบไคลต่างๆครับการยุบจนครับนี่ครับ เนื้อผิวต่างๆชัดเจนครับดูง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ สังกติตรงนี้มีหูนะครับนี่ตรงนี้มีสังกติขึ้นดูชัดๆนะครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยที่สุดนะในบรรดาพิมพ์อกคุด ผมว่าพิมพ์นี้ค่อนข้างจะหาง่ายในใน ในประสบการณ์ที่เจอมาหลายๆอย่างครับนะครับเจอเล่นพระสมเด็จมาศึกษาพระสมเด็จมาก็สิบปีกว่าแล้ว ครับเห็นไหมครับขอบเส้นสันก็มีชัดเจนค่อนข้างจะสากลด้วยแต่พิมพ์นี้มันไม่ได้พบเจอง่ายครับต้องบอกอย่างนี้นะนี่เป็นอีกหนึ่งในวงการ พระเครื่องนะครับเป็นพระน้องใหม่เลยอกคุดน้องใหม่เลยองค์นี้ครับเด็ดๆรอๆนะครับสนใจ อยากศึกษาร่วมกันนะครับผมมีไลฟ์สดทุกวันนะครับหน้าเพจนะครับเพจพระเครื่องชนะศึกนะครับคลิกเข้าไปดูใน Facebook นะครับพิมพ์พระเครื่องชนะศึกก็จะเจอนะครับ นะครับ ก็มีวันหนึ่งสามเวลานะครับหรือว่าก็ เหลือเวลาหนึ่งแน่ๆชัดเจนก็คือทุ่มกว่าๆทุกวันนะครับก็เรียนเชิญนะครับอยากแบ่งปันก็เชิญได้ นะครับพระราคาเบาๆก็มีและพระราคาแพงก็มีนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับจากเพจพระเครื่องชนะศึกกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ขอบพระคุณครับ